อะไรพ่ออะไรอะไรกันเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้จ่าแจ็ค พากินพาเที่ยวจะพามา เที่ยวไหว้พระ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ วัดหลวงปู่ศุขครับ
ปาไปกันเลย
ไปเลยครับ พาไป ชมกันเลยครับด้านในครับ ตรงบริเวณนี้จะอยู่ด้านหน้าของวัดนะครับ
ตามมาตามพ่อมา
เป็น เป็นรูปปั้นหลวงปู่ศุข แล้วก็ เสด็จเตี่ยนะครับ สูงใหญ่มากครับ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ
ไม่ใช
ก็ป่ระมาณอย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วก็น่าจะ มีความงดงามมากนะครับ น้องสตาร์ก็อยากจะขึ้นไป
ใครขึ้นเหรอ
ขึ้นบันไดไปดูข้างบนนะครับ
ใหญ่ไหม อ้าวสวัสดีครับสิ
ด้านหน้าของสถานที่แห่งนี้จะเป็น
ใช
วิว่ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งดงามมากครับ เป็นวิวที่สวยมาก ด้านหน้าเป็น แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี้เป็นรูปปั้นเสด็จเตี่ยจำลองนะครับ สามารถมากราบไหว้ได้ สำหรับใครที่อยากรู้ประวัติก็ ให้ค้นหาดูนะครับ
ตานั่งลง
มีความเป็นมาที่ยาวนานมากนะครับ
ตานั่งลง เอาท่องนะโมด้วย นะโม
สำหรับประวัติความเป็นมาจะอยู่ด้านข้างของอนุสาวรีย์นะครับ สามารถไป อ่าน เพื่อศึกษาได้นะครับ อันนี้เป็นคาถาบูชาเสด็จเตี่ยนะครับ สามารถไปกราบไหว้ได้ โซนนี้จะเป็นโซนที่ เอาไว้สำหรับกราบไหว้บูชานะครับ สามารถจุดธูปจุดเทียนได้นะครับ จะจุดได้เฉพาะโซนนี้นะครับ สำหรับขึ้นด้านบนเนี่ยเขาจะไม่ให้จุดธูปจุดเทียนนะครับ ให้จุดบริเวณนี้ครับ สำหรับด้านในก็จะมีสิ่งงดงามต่างๆให้ดูมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปของโบราณ หรือว่าจะมีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาในนี้ก็มีนะครับ สามารถเข้าชมได้ครับ
ตีแรง ตีอันใหญ่สิ ตีตรงปุ่มใหญ่อ่ะโอเคอ่าเดินไปเดินไป
สำหรับด้านในเนี่ยจะมีให้ให้เราเนี่ยเดินสามรอบนะครับ เพื่อที่จะเป็นสิริมงคลนะครับสำหรับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพื่อเป็นสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่างๆนะครับ ก็จะมีลอดโลงศพลอดใต้ฐานหลวงปู่ศุขนะครับ มีของโบราณมากมายนะครับ ให้เลือกชมภายในโซนนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบขอดูของโบราณต่างๆนะครับ โซนนี้แนะนำนะครับให้มาเยี่ยมชมได้ครับ มีของแปลกๆตา น่าตื่นตาตื่นใจมากมายครับ น่าค้นหามากครับ
ไปไหนตามไม่วิ่งตามไม่วิ่งเดินเอาตาตามไม่ไม่อย่าไป
สำหรับเส้นทางในการเดินก็จะมีให้ลอดโลงศพของหลวงปู่ศุขด้วยนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่างๆนะครับ มาคราวนี้ก็เพราะว่าฝันไม่ค่อยดีนะครับ เกี่ยวกับน้องสตาร์ท ก็เลยพามาทำบุญนิดนึงครับ อันนี้เป็นรูปเหมือนหลวงปู่ศุขนะครับก็จะมีค้องโบราณนะครับ ให้ค้องยักษ์นะครับ ให้เราตี เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ชื่อเสียงได้กระฉ่อน ดังกระฉ่อนไปไกลนะครับ หลังจากที่เราไหว้พระ ทำอะไรเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นตลาด ของชาวบ้านนะครับ มีของชาวบ้านมากมายมาวางขายนะครับ ของสดใหม่จากชาวบ้านครับ ถูกๆราคาไม่แพงครับ อาหารพื้นบ้านผักพื้นบ้าน เยอะแยะมากมายเลยครับ ให้เลือกซื้อ ติดไม้ติดมือกลับบ้านครับ สำหรับใครที่ไปนะครับ แนะนำนะครับกะละแมร้านนี้อร่อยมากๆ หวาน มัน หอม อร่อยมากๆเลยครับ แม่บ้านก็เลือกซื้อมันกลับบ้านนะครับเอาไปต้มกิน
แล้วดูที่แม่ซื้ออะไร
ไม่พลาดที่จะแวะซื้อลอตเตอรี่นะครับ เพื่อจะถูกรางวัลครับผม หลังจากที่ไหว้พระซื้อของเรียบร้อยนะครับ เราก็กลับเรียบร้อย ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นที่ปล่อยปลาได้ เราสามารถมาปล่อยได้นะครับ แล้วก็
ตื้อตื้อตื้อ
ปล่อยปลาในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ต้นโพต้นนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นต้นโพที่หลวงปู่ศุขปักกลด ใต้ต้นโพต้นนี้นะครับ ใครไปผ่านไปผ่านมานี่สามารถเก็บใบ ไปเป็น ของสิริมงคลได้นะครับ อยู่อยู่ประตูด้านหน้าวัดนะครับ ใบโพต้นนี้ สำคัญนะ วันนี้น้องสตาร์ทจะเลือกปล่อยหอยขมนะครับ ไม่ปล่อยปลาครับ หอยเนี่ย เพราะกลัวปลาจะไปเป็น รบกวนระบบนิเวศนะครับ เป็นปล่อยหอยแทนครับ นี่บริเวณแพ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นที่ปล่อยปลา สำหรับอาหารนะครับ กระติกละยี่สิบบาทครับ ขนมปังก็ยี่สิบครับ สามารถให้ให้อาหารปลาได้ ปลาก็เป็นปลาแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตัวใหญ่ๆ ฝูงใหญ่ๆเลยครับ รอกินอาหารอยู่ครับ แล้วก็ปลาในเชื่องมากๆเลยครับ สามารถจับเล่นหัวได้เลยครับ บอก อ่า บอกว่าให้มันดีนะ ขอให้ อุ้ย ขอให้ตา พ้นจาก โชคร้าย อ่ะ บอกดิ ขอให้ตาพ้นจากโชคร้าย บอกดิ ตาพูด
ให้ตาพ้นจากโชคร้าย
เออ ขอให้ตาโชคดีนะ
ตาโชคดีนะ
อืม เหมือนกับเจ้าหอย
เจ้าหอย
ที่ได้เป็นอิสระ
จับเจ้ หอย
อืม
เป็นเด็กนักลา
อืม
รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี
อืมเก่งมาก
ไปแล้วไปแล้ว
อันนี้อีกตัวหนึ่งนี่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  ค้างอยู่ตรงนี้ได้ไงนี่ นี่ เอ้ย
ปลากินเลย
อ่านี่
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจครับก็เดินทางกลับบ้านครับน้ำปลาสะบัดน้ำเปียกหมดเลยครับทั้งตัวเลยครับ โอเคครับใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ่าแจ็คพากินพาเที่ยวด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
โอเคนะครับ จบทริปให้อาหารปลา แล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านครับ
ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ไปแล้วครับ
ขอไปดูหน่อย
สวัสดีครับ
ขอไป